สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ท่านนี้คือพี่แต่นะฮะแล้วก็ท่านนี้คือพี่ก้อยนะครับ เป็นลูกค้าของปกาเซียมายาวนานมากเลยนะฮะอยากทราบว่าเอ๊ะมั่นใจอะไรในปกาเซียถึงซื้อกับปกาเซียมายาวนานขนาดนี้ครับ
จริงๆก็เป็นคนที่ชอบไข่มุกอยู่แล้ว แล้วก็ซื้อมาเรื่อยๆผิดถูกบ้างอะไรบ้าง จนมาได้พบกับปกาเซีย แล้วก็รู้สึกว่าของอ่ะที่ร้านเนี่ยรู้สึกว่าเป็นของที่ตรงไปตรงมาชัดเจน แล้วก็อธิบายชัดเจน คือเราก็รู้สึกว่า เออ เราเปิดใจรับมาแล้วเราก็รู้สึกว่าของที่ได้อ่ะมันสวยกว่าที่เราคิดไว้อ่ะคือเราซื้อคือเวลาซื้อนี่จะซื้อเป็นออนไลน์จะไม่ค่อยได้มาเจอใช่ไหม
อืมครับ ใช่
ก็จะแบบว่าเฮ้ยเราก็คิดว่าสวยแล้วพอประมาณแต่พอได้รับแล้วมันว้าวมากกว่านั้นน่ะแล้วก็ซื้อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจากที่เล็กๆเล็กๆก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมุกเนี่ยเขาเรียกน้องเรียกเขาเรียกว่าเรียกเพื่อน
อืม เรียกเพื่อนอ่าใช่
ใช่ก็เพราะฉะนั้นมันมีแล้วมันจะต้องมีอีกและสีนะถึงจะเป็นสีเดียวกันแต่มันก็คนละโทนนะคะพี่ไผ่
อืม ใช่ครับใช่ใช่
คนละโทนไม่เหมือนกันอีก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะไปได้เรื่อยๆอะค่ะ
ไม่มีที่สิ้นสุดอ่าครับ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ยังซื้ออยู่เรื่อยๆ
ซื้ออยู่ใช่ แล้วพี่แต่ล่ะครับ
คือเอาจริงๆว่ามั่นใจเนี่ยเริ่มมาจากว่าดูไลฟ์คุณอิ๋มอะค่ะแล้วดูชอบแม่ค้าค่ะเขาจริงใจดี
อืม
จริงใจชัดเจนทุกจุด
มุกอันนี้ มุกอันนี้สวยอันนี้ไม่สวยเกรดธรรมดาเกรดใช้งานนะตำหนิตรงนั้นตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
บอกหมด
แล้วที่สำคัญคือประทับใจปากกาเซียที่สุดนะคะที่ยังซื้อต่อจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือบริการหลังการขาย
อ่า
ถูกต้อง
ต้อง
คือไม่ทิ้งลูกค้าเลยจะมีปัญหาอะไรยังไงก็ตามเขาดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะร้านไม่เคยอิดออดไม่เคยมีปัญหาทุกครั้งที่ซื้อของมาแล้วมันอาจจะมีปัญหาบ้างงาน
ทำได้หมด
handmade นะคะเราเข้าใจเราส่งกลับทางร้านดูแลให้
ใช่ ดูแลหมดเลย
เราประทับใจตรงนี้
ประทับใจหลังการขาย
บางร้านเราเคยซื้อมาคือแบบซื้อแล้วหายอะค่ะแล้วก็เวลาเราเคลมจะมีนั่นนู่นนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเป็น blame ให้เป็นความผิดของลูกค้าอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ใช่ใช่
เราไม่โอเคเราเข้าใจว่างาน handmade มันมีปัญหาแต่ถ้าเขาดูแลเราเราก็อุ่นใจอย่างเงี้ยค่ะ
ครับนะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความประทับใจนะฮะของลูกค้าปกาเซีย
ซื้อแล้วซื้ออีกแล้วก็ซื้อต่อไป
และซื้อต่อไปนะฮะห้ามหยุดนะ